สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน เสียงนกหวีดสุดท้ายได้จบลงแล้ว พร้อมกับ 3 แต้มที่มีค่าของทัพนักเตะ สปป.ลาว U17 ในนัดที่ 3 ของรอบคัดเลือก AFC U17 Asian Cup 2026 การดวลกับปากีสถาน U17 เป็นไปตามคาด นั่นคือเกมที่เต็มไปด้วยการปะทะและความตึงเครียด แต่สุดท้ายแล้ว ลาว U17 ก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างสุดระทึก ด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากกว่า 3 แต้ม มันคือการยืนยันว่าลาวคือของจริงในกลุ่ม B เกมนี้แตกต่างจาก 2 นัดแรกอย่างชัดเจน ลาวไม่ได้ชนะขาดลอย แต่เป็นการชนะที่มาจากการใช้ความอดทนเชิงแท็กติก และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ การเผชิญหน้ากับระบบ 5-4-1 ที่เน้นความแข็งแกร่งและวินัยของปากีสถาน ทำให้แนวรุกของลาวต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า การทำสองประตูใส่แนวรับที่แข็งแกร่งนี้ ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม ในช่วงเวลาที่เกมอึดอัด และปากีสถานพยายามใช้ความได้เปรียบทางร่างกายเข้าปะทะ ลาว U17 ได้แสดงความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้าย และที่สำคัญคือการกลับมานำได้อีกครั้งหลังจากเสียประตู ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง นี่คือชัยชนะแห่งคุณภาพที่แท้จริง เหนือกว่าการเล่นที่เน้นพละกำลัง ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้ปากีสถานต้องตกไปเป็นอันดับ 3 ทันที และเส้นทางสู่รอบต่อไปของพวกเขาก็ยากลำบากยิ่งขึ้น ชัยชนะ 2-1 ในนัดนี้ทำให้ตารางคะแนนกลุ่ม B เข้าสู่จุดที่ตึงเครียดมากที่สุด เราจะเห็นได้ชัดว่าลาว U17 และเยเมน U17 ต่างกอดคอกันมี 9 คะแนนเต็ม ขณะนี้ลาวได้การันตีแล้วว่าจะไม่จบอันดับต่ำกว่าที่ 2 ของกลุ่มอย่างแน่นอน เส้นทางสู่ AFC U17 Asian Cup ยังมี 2 บททดสอบสำคัญที่รอนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวอยู่ และทุกนัดมีความสำคัญต่อการเป็นแชมป์กลุ่ม นัดที่ 4 พบกับเจ้าภาพเคีร์กิสถาน ซึ่งถึงแม้จะตกรอบไปแล้ว แต่พวกเขาจะเล่นด้วยศักดิ์ศรีของเจ้าบ้าน ลาวต้องระวังการเข้าปะทะที่หนักหน่วง และคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ที่สูง เพื่อรักษาผลต่างประตูได้เสียกับเยเมน นัดที่ 5 ศึกแห่งการชี้ชะตากับเยเมน ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของการแข่งขัน นี่คือนัดชิงชนะเลิศของกลุ่มอย่างแท้จริง ใครชนะจะได้เป็นแชมป์กลุ่มทันที ชัยชนะเหนือปากีสถานทำให้ลาวอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ แต่ตอนนี้ทุกประตูที่ทำได้ในเกมกับเจ้าภาพคีร์กิสถาน จะมีความสำคัญเท่ากับทองคำ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติลาว U17 อีกครั้งครับ เส้นทางสู่เอเชียอยู่ในมือของเราแล้ว มาร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียว เพื่อคว้าชัยชนะเหนือเจ้าภาพ และเตรียมตัวสำหรับศึกสุดท้ายกับเยเมนกันนะครับ คุณคิดว่าลาวจะยังรักษาฟอร์มร้อนแรงไว้ได้หรือไม่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ